อ้าวนี่ทุกคนมาดูนะ
เอากี่อันคะ
คุณป้าแกขยันไหมล่ะนี่เห็นไหม
ขยันมาแต่เด็กๆแล้ว
อ้าวนี่
อยู่เฉยๆหงุดหงิด
ทุกคนนี่ดูเป็น
เจริญรุ่งเรืองนะให้อายุยืน
ทำเป็นเพื่อ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ
ให้อายุ
ที่ทุกคนหาความพยายามเนี่ยยายเป็นตัวอย่าง
กล้วยขายไง
เป็นตัวอย่างที่ดี
อัน 20 บาทจัมโบ้เลย
ยายกล้วยขายยังไงยาย
20 บาท
20 บาท
ยายก็เอามา 5 บาท
เอาไหม เอาไหม นี่ดูความพยายามของยายยายอายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
80แล้ว80กับ3 เดือนแล้ว
นั่นทุกคนยายอายุ80แล้วนะ
80กับ3 เดือน
80กับ3 เดือนยายมานั่งขายเนี่ย พอดีเห็น
ไม่อยู่เฉยๆขายแล้วมีความ
ภาพอย่างนี้ก็เลย มาทำให้ทุกคนได้ดูแรงบันดาลใจว่า
สบายใจ มันดี
ขนาดคุณยายแก่ขนาดนี้คุณยายก็ยังมีความพยายาม
ออกกำลังกายในตัว
ครับทุกคน นี่
มีเป็นพัน2,000 ล้านก็ อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆก็ใช้มันหมด
ยายบอกว่าอยู่เฉยๆก็ไม่ได้
เรากินเราใช้สมัย
นะ
เราก็สงสารลูกเรากินเราใช้ เราใช้ตังค์เป็น
อ๋อ
อยากอะไรเราก็ซื้อกินเราจะอยู่นิ่งเฉยได้ยังไง
นั่น
10 บาทจะ 10 บาท
เห็นไหมล่ะครับ เห็นไหมล่ะครับทุกคนยายบอกว่ายายอยู่เฉยๆไม่ได้ยายต้องช่วยลูกหลาน นี่ครับ อันนี้คือทำ จะได้รู้ว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนที่กำลังท้อแท้ขนาดยายยังไม่ท้อเลยใช่ไหมยาย
ไม่ท้อ
ไม่ท้อเลย
ไม่ท้อเลย ออกกำลังกาย
ขายหมดทุกวันไหม
ทีก็หมดบางทีก็ไม่หมด
บางทีก็หมดบางทีก็ไม่หมดยายขายเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวขอดูหน่อยยาย
หอมแห้งแล้วก็กล้วย แล้วก็น้ำพริกแล้วก็ผักนอง
นี่ ยายขายน้ำพริกกระปุกละ10 บาทแล้วก็มีหอมแดง นี่ยายมานั่งขาย
กล้วย
แล้วก็มี
มีอะไรยายก็ขาย
กล้วย
มียายขายปลา
พรุ่งนี้ยายขายปลาผมว่าพรุ่งนี้จะมาซื้อปลายายนั่นแหละพอดีว่าวันนี้ว่าจะมาซื้อยายก็ไม่มัน
พรุ่งนี้วันพฤหัสเขามา
อ๋อวันนี้วันพฤหัสพรุ่งนี้ผมมาอีกวันหนึ่งเดี๋ยวมาช่วยซื้อปลายายหน่อย
เอาปลามา ขายให้
นี่ครับทุกคนครับผม ยายพูดดังๆหน่อย <laughs> เขาจะได้ยินหน่อย
อัน ทำเหมือนยายเนี่ยจะมีกินมีใช้ อยากกินอะไรก็ได้กิน อยู่เฉยๆก็เหมือนคน
มีเงินอะไรก็ซื้อได้หมดแล้วเนาะยาย ถ้าเราไม่มีเงินนี่มันก็ลำบาก
สงสารลูกก็ช่วยเหลือกัน บ้านเช่าข้าวซื้อ
นั่น นี่ครับความเป็นแม่ความเป็นแม่ ก็อยากจะช่วยลูก อยากจะช่วยหารายได้กับลูก ความจริงลูกเขาอยากให้ทำไหมยาย
เขาก็อยากให้อยู่เฉยๆ
เขาอยากให้อยู่เฉยๆแต่ว่ายายไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่สบายเมื่อไหร่
ยายอยู่เฉยๆไม่ได้ อยากจะช่วยลูก
เราบ้านเช่าข้าวซื้อ
บ้านก็เช่าข้าวก็ซื้อยายก็บอกว่าอยากช่วยลูก ก็ดูเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนเนาะ ความเป็นพ่อเป็นแม่ก็ให้
เราเจ็บป่วยเมื่อไหร่เราก็หยุด
เราเจ็บป่วยเมื่อไหร่เราก็หยุดเราทำไม่ได้เราก็หยุด นี่แหละครับ ถ่ายทำให้ทุกคนได้ดู
อยู่เฉยๆเหมือนคนไร้ค่าเหมือนคนไม่ดี
ยายบอกว่าอยู่เฉยๆก็เหมือนคนไร้ค่า
นั่งกินนอนกินมันจะเป็นอัมพาต
ถ้ามีกำลังวังชาก็ต้องหาเนาะยายเนาะ
นั่งกินนอนกินเดี๋ยวก็เป็นอัมพาต
เออ
ต้องออกกำลังกาย
ออกกำลังกายไปในตัว
ตี 2ตี 3
เออ
ทุกวัน
ยายตื่นแต่เช้าทุกวันเลย
ตี 2
ตี 2
จัดร้าน
ตื่นแล้วต้องทำของทำอะไรด้วยไหม
ทำไว้แล้วแล้วตื่นมาอาบน้ำมาจัดร้าน
อ๋อ อ๋อ
มาก่อนเพื่อนบางทีมาตี 3
อืม
มาเปิดไฟ
อ๋อ
10 บาทแต่น้ำพริกมาใหม่จ้ะ ปลาร้าปกติ
นี่ครับ
นี่ก็10 บาท
ก็มีลูกค้าเดินมาก็ช่วยซื้อบ้าง เนาะก็เป็นธรรมดาบางทีลูกค้า บางคนก็อยากจะซื้อ
บาทจ้ะ 10 บาท
ก็นี่แหละครับผมให้มาดูนี่เป็นตลาดนัด เล็กๆแต่ว่ายายก็ขยันมานั่ง
ตลาดหน้าโรงชาม
หน้าโรงชามถ้าทุกคน เดินมาเห็นทุกคนก็ช่วยซื้อหน่อยเนาะ ช่วยซื้อให้พลังให้กำลังใจคนแก่ ที่มี
บาท
ความพยายามที่จะ ช่วยลูก นะครับก็ ครับ
รับ
ดูที่มาถ่ายทำนี้ก็คือว่าอยากให้เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคน นะครับผมทุกคน ต้องสู้ขนาดยายอายุขนาดนี้ยายก็ยังสู้เลยนะครับผม ก็ ขอขอบคุณครับยายขอบคุณมากนะครับผมขายดีๆนะครับขายดีๆให้ยายขายหมดนะ
เป็นง่อย เดี๋ยวมันเป็นง่อยถ้าไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยวมันเป็นง่อย
นั่น ไม่ทำอะไรเลยยายบอกว่าเดี๋ยวเป็นง่อยอีก ครับผมก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับผม คลิปแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้ต่อสู้นะครับผมขอขอบคุณในการรับชม ครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
เก็บร้านแล้วก็ไป แค่เก็บร้านแล้วก็ไปนั่งแค่ฝาเอ็มร้อยคนละ15 บาทนะกลางวัน
อ๋อเดี๋ยวยายครับครับแค่นี้แหละครับ